สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีแสงแดดนะคะ ทีนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม หิมะนะคะ วันนี้มีแสงแดดนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วไม่ไม่มีแดดเลยค่ะ แต่วันนี้มีมีแดดนิดนึงนะคะ มีแสง ไม่ถึงกับว่ามีแดดนะคะ เราจะเรียกว่ามีแสงนะคะ เห็นแสงรำไรอย่างนั้นตรงนั้นไหมคะ ตอนนี้ก็คือเที่ยงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆ เกือบเกือบบ่ายโมงค่ะ เดี๋ยวสักบ่ายโมงกว่าๆดวงอาทิตย์ก็จะไม่จะไม่มีแสงนะคะ คือจะมืดนะคะ ที่นี่มืดเร็วนะคะเพื่อน จะเห็นแสงอย่างนี้ประมาณสักสิบโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงนะคะ บ่ายโมงก็ไม่มีแสงแล้วจะมืดอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ นี่คือบ้านเรือนนะคะ นี่คือที่ประเทศสวีเดนนะคะ ถนนนะคะ ที่เห็นตรงนี้คือถนนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะยายนิดจะ ขึ้นสูงๆให้ดูนะคะ เป็นถนนที่รถยนต์วิ่งนะคะ หิมะก็จะกองพะเนินเทินทึกอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ กองหิมะ พาชมบ้านเมืองนะคะ บ้านเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะนะคะเพื่อนๆ เด็กๆเขาทำเอ่อ snöboll นะคะ ตรงนี้ ดูนะคะรถเมล์นะคะเพื่อนอันคือทางรถเมล์นะคะ อ่าสถานีจอดรถเมล์ค่ะ สามคันเต็มแล้ว ที่เห็นเป็นรถเมล์สีเขียวเพราะว่าเป็นรถเมล์ไฟฟ้านะคะเพื่อนๆคือ ไม่ใช้น้ำมันนะคะ ที่เป็นรถเมล์ไฟฟ้านะคะ ที่ว่ารถเมล์สีเขียวเพราะว่าไม่ใช้น้ำมันแล้วก็ จะไม่มีควันพิษนะคะ เรียกว่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆ รถเมล์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เห็นเป็นรอยนี่คือรอยน้องหมานะคะเพื่อนๆเขา ไปเล่นหิมะนะคะ รอยน้องหมาค่ะ ทางคนเดินนะคะอันนี้ ก็จะมีถนนด้วยค่ะ อันนี้คือ ถนนที่ว่าไปเชื่อมกับจังหวัดอื่นๆนะคะอันนี้ จะเห็นรถยนต์ แต่เราจะมอง อีกฝั่งนี้นะคะ นี่ก็เป็นถนนที่เชื่อม กับ จังหวัดอื่นๆนะคะอันนี้ข้างบนนี้นะคะ รถแทรกเตอร์โรย โรยหินโรยทรายนะคะอันนี้ ลากสกูตเตอร์ไปนะคะ นี่เห็นรอยนะคะ เหมือนรอยเลื้อยเลยนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ ขาวๆเห็นไหม เหมือนรอยเลื้อยเลยนะคะ ไม่รู้รอยอะไรคะ แต่ว่าไม่รู้รอยอะไรเหมือนรอยเลื้อยจริงๆเลย ชมท้องฟ้ายามบ่ายโมงนะคะเพื่อน ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ สักประเดี๋ยวก็จะมืดแล้วนะคะเพื่อน หน้าหนาวจะมืดเร็วนะคะ ทีนี้ก็ พามาชมถนนหนทางนะคะ ของเมืองหนาวนะคะเพื่อนๆ เต็มไปด้วยหิมะนะคะ จะให้ดูเขาขับรถนะคะ หกสิบนะคะเพื่อนๆ คือไม่เร็วนะคะ ต้องขับตามกฎตามระเบียบนะคะ ชมความสวยงามของแสงตะวันนะคะ ใกล้จะรับขอบฟ้าแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือรอยเท้าคนนะคะนี่ไม่ใช่รอยเท้าสัตว์นะคะ แต่ตรงกลางนั้นเป็นรอยเท้าสัตว์นะคะเพื่อนๆ เป็นหย่อมๆเป็นรอยเท้าของ กวางนะคะ